โอเคลุย
I feel like I've... Whatever. I better stay sharp anyway.
โอ้ อันติ
Strong enough to take out
ใช้ได้แล้ว บูม
I can predict what my opponents are going to do.
You little brat!
เราไม่แคมป์บอสแล้วครับคราวนี้เราจะสู้ครับ
What's going on with this guy?
โอ้
He was before.
นี่มันเปิดร่างอเวเคนอยู่ใช่ไหมเนี่ย อันตีกลางอากาศ โอ้ได้วงแหวนโคตร โอ พี โอ พี
It's really pissing me off.
อ้าว อะไรมันทำอะไรโอ้ยหลบได้ครับโอต่อยครับอัปเปอร์คัตคาคาชิ อีกรอบ สับมือ เร็วเข้าสิกักกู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 
Care of this.
เซตตู ยา
Stay cool. They're just kids. They're still green when it comes to battle.
โอ้ อะไร คิว ที อี โอ อาร์ หนึ่ง เตะเอาไม่โดน ฮึบ ออกขึ้น ตรงนี้ ขวา ขึ้น โอ้โอ เฮ้ย เฮ้ยโดนเฮ้ยหลบสิ โอ้ The Matrix
Here's one.
อ้าวเฮ้ยเฮ้ย อะไรซ้ายขวาอ้าไม่ได้ เอือ
You little
ไอเด็กเวน เอา โอ้ สามเหลี่ยมโอ คาถาไฟลูกบอลเพลิงเต็มหลัง อ๋อเอาอีกรอบเหรอ ชิโดริ เฮ้ยโดน บุ๊บ โอ้ Secret Factor หน่อยไหมครับ อ้าวไม่ติดเหรอไม่ติด factor สงสัยได้ดาวน้อยสงสัยได้ดาวน้อยไปโอ้ยครับกลับมาดูที่ลินต่อ
Release!
คลาย
Obito!
คาคาชิโอบิ
We're here to save you, Rin.
โตะ
You're safe now.
เรามาช่วยเธอ แล้วรินเธอปลอดภัยแล้ว
You rescued the hostage and let your guard down. Don't you think it's a bit early to relax?
นายช่วยตัวประกันแล้วก็
You little leaf brats!
แล้วก็ไม่ยอมระวังตัวเลยเนี่ยนะ
Earth Style Rock Breaker!
คาถาดินบ้านบึ้ม
This is bad. Run to the exit!
วิ่ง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 แอกเอาคาคาชิล้มซุ่มซ่ามจังฟะเอาเฮ้ย
Are you okay,
โอบิโตะไปแล้วปะเนี่ย
Rin?
เป็นไรมากไหมรินคาคาชิ
Kakashi? Obito!
โอบิโตะ
No!
ไม
Don't bother.
่
It's no use, Kakashi.
มันไม่ช่วยหรอกคาคา ชิ
I think
ฉันคิดว่า
I'm done for.
ฉันคงจะตายแล้วล่ะ
Obito!
โอบิโตะไม่แต่ทำไมเออโอบิโตะ
Damn it!
บ้าเอ้ย
Why?
ทำไม
If I had listened to you when you first said we should go after Rin,
ถ้าฉันมาช่วยริน พร้อมกับนาย
then this would never have happened.
มันคงจะไม่เกิดขึ้นหรอก
Some leader. Some Jonin I am.
หัวหน้าเหรอโจนิน เหรอ
Oh, yeah.
อ๋อใช่
Forgot.
ฉันลืมไปฮะ
I never gave you a gift
ฉันยังไม่ได้ของ
to congratulate you on becoming a Jonin,
ขวัญฉันยังไม่ได้ให้ของขวัญ ฉลองที่นายได้เป็นโจนินเลยใช่ไหมล่ะคาคาชิ
Kakashi. I've been trying to come up with something good.
ฉันคิดของที่อยากจะให้นายอยู่เหมือนกัน
And just now,
และก็แค่ตอนนี้แหละที่ฉันรู้แล้วว่าฉันจะให้อะไรนาย
got an idea. Don't worry,
ไม่ต้องห่วงหรอกมัน
it's not some lame gift
ไม่ห่วยแตกแน่นอน
you can't use.
นายได้ใช้มันแน่
I want you to have my Sharingan.
ฉันอยากให้นาย เอาเนตรวงแหวนของฉันไป
I don't care what people back home say.
ฉันไม่สนหรอกว่าคนที่บ้านจะว่ายังไง
You are a great Jonin.
นาย
I
นายคือโจนินที่ ยิ่งใหญ่
truly believe that.
และนายก็และฉันก็เชื่อมั่นในสิ่งนั้น
Take this, please.
ได้โปรดรับมันไปเถอะ
I'm going to die now,
ฉันกำลังจะตายแล้ว
but I'll become one of your eyes.
แต่ ฉันจะเป็นตาอีกข้างของนาย
I'll see what the future holds.
ฉันจะได้เห็นอนาคตไปพร้อมๆกันกับนาย จะได้อาละวาดไหม ขออาละวาดได้ไหม
Kakashi,
คาคาชิ
hurry and take Rin
รีบพา รินไปเร็วๆเถอะแล้วก็ไปซะ
and go. More reinforcements are coming.
กำลังมีพวกศัตรูมาเพิ่มอีกแต่โอบิโตะ
Just go.
ไปเถอะ
Rin!
ริน เอาเฮ้ยมากันเพียบเลย
Earth style! Earthquake slam!
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังจะแผ่นดินไหวต่ออีกเหรอ
Rin, grab onto me quick!
รินมาแล้ว เอาหินถล่ม โอบิโตะ
Just when Kakashi and I finally started getting along.
แค่ตอนที่ฉันกับคาชิได้เป็น เพื่อนกันแล้ว
But I never managed to tell Rin how I feel.
แต่ฉันยังไม่ได้บอกรินเลยว่าฉันรู้สึกอะไรกับ เธอ
I wish
ฉัน
I could have stuck around a little longer.
ฉันอยากจะอยู่ต่ออีกสักแป๊บหนึ่ง หนีไม่ได้แบบบุดหวิด
Obito!
โอบิโตะอ้าวยังจะมีคนมาอีกเหรอ เพียบ ขออาละวาด
Damn it.
ป้าเอ้ย
Kakashi, protect
คาคาชิ
Rin.
ปกป้องรินบ้าเอ้ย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 มีมินาโตะ
Damn it. Damn it! Let's go!
ลุย ว้า
Am I dead?
ฉันตายหรือยัง
Wait.
เดี๋ยวก่อนสิ
Hmm. Looks like you're awake.
อืม นายตื่นแล้วสินะ
Sensei, why?
อาจารย์ทำไม
This kunai is a marker for my transportation technique.
ฉันสามารถเคลื่อนย้ายข้ามคุณ นายพวกนี้ได้
What about the enemies?
แล้วพวกศัตรูล่ะ
I took care of them.
ฉันจัดการหมดแล้ว
What about Rin?
แล้วริน ล่ะ
Where's Rin?
รินอยู่ไหน
I'm sorry I didn't make it in time, Kakashi.
ฉันขอโทษที่ฉันไป ไม่ทันเวลา
Rin told me everything.
รินบอกฉันหมดทุกอย่างแล้ว
The Third Great Ninja War.
สงครามโลกนินจาครั้งที่สาม
This long, drawn-out conflict came to an end after taking the lives of many nameless ninja.
สงคราม นี้ได้เป็นจุดจบของชีวิตหลายชนิดหลายชีวิต
At the same time, it carved the names of a number of heroes
และในเวลา เดียวกัน มันก็ได้เพิ่มจำนวน
into ninja history.
ฮีโร่ ของ ประวัติศาสตร์นินจาลงไปด้วย
The Battle of Kannabi Bridge.
การต่อสู้ของสะพานคานาบิ
On that day,
ในวันนั้น
two heroes were born in the Hidden Leaf Village, each with their own Sharingan.
ได้มี สองวีรบุรุษกำเนิด ขึ้น ซึ่งแต่ละคนก็ มีเนตรวงแหวนของตนเอง
The name of one is carved on a tombstone,
คนหนึ่งได้ถูก สลัก ชื่อเอาไว้บน
while the other is known far and wide as Kakashi of the Sharingan.
หินแห่งการไว้อาลัย และอีกคนหนึ่ง ได้รับการขนานนามว่าคาคาชิแห่งเนตรวงแหวน
However,
อย่างไรก็ตาม
with the passage of time,
เวลาล่วงเลยไป
even tales of heroism can unfold into cold, heartless reality.
เรื่องราวของฮีโร่นั้นก็อาจจะเปลี่ยนเป็นเรื่องราวที่เย็นเฉียบ
The fighting, the pain, the hatred.
การต่อสู้ ความเจ็บปวด
It goes on and on forever.
ความเกลียดชัง มันก็ยังดำเนินต่อไปตลอดกาล The Boys Battlefield Part สอง จบ เอ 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 ไม่ได้ S เลยเหรอ โอ้ น่าเสียดาย แต่มันจริงครับ เล่น อี พี นี้ chapter นี้สนุกจริงครับ โอเคครับ งั้นเดี๋ยว ให้ดูสิครับ โอเค เสร็จเคลียร์ เคลียร์ เคลียร์ สาม battle แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง confirm ครับ In Hell ในนรก Beyond Death เหนือความตาย เริ่มกันเลยครับ
Am I dead?
ฉันตายหรือยัง ใน นรก
Where am I?
ฉันอยู่ที่ไหน
Somewhere halfway between life and death.
บางทีที่ขั้นระวัง
Child of Uchiha.
ความเป็นความตาย เด็กหนุ่มแห่งอุจิวะ
Your eyes. It can't be.
ตาของนาย เป็นไปไม่ได้
You're from the Uchiha clan too?
นายก็เป็นของอุจิวะเหมือนกันเหรอ
<sighs>
Well, if you can feel pain, it means you are still alive.
โอ้ ถ้านายยังมีความรู้สึกเจ็บ ปวดก็แปลว่านายอาจยังมีชีวิตอยู่
So you saved me?
คุณช่วยผมไว้งั้นเหรอ
Thank you.
ขอบคุณ ครับ
You can thank me later.
นายค่อยขอบคุณฉันวันหลังก็ได้
You see, I intend to make you pay me back in full.
Okay, what do I need to do?
เข้าใจ ไหมว่าการที่ฉันช่วยนายครั้งนี้นายต้อง ชดใช้ฉันด้วย
I need to get back to the Hidden Leaf Village.
ฉันต้องกลับไปที่หมู่บ้านโคโนฮะ
We're in the middle of a war. And now that I've finally awakened my Sharingan, I'll be much better at protecting my allies.
ผมอยู่กลางสงคราม แล้วพอผมได้เนตรวงแหวนมาแล้ว ผมก็จะสามารถปกป้องพวกพ้องของผมได้มาก ขึ้น
Protecting your allies.
ปกป้องพวกพ้องงั้นเหรอ
What?
You will not be able to go on working as a ninja with that body.
อะไรครับ นายเป็นนินจาด้วยร่างกายนั้นไม่ได้หรอกนะ
Wake up.
ตื่นได้แล้ว
Nothing in this world goes the way it should.
โลกนี้ไม่มีสิ่งไหนที่เป็นไปดั่งใจคาดหมดหรอก
Would you shut up already? I don't want to stay here forever.
หุบปากไปได้ยัง ฉันไม่อยู่ที่นี่ไปตลอดกาลหรอก เออ
Enough.
พอได้ แล้ว
Neither of us can get out of here.
ไม่มีใครออกจาก
Not with these bodies.
ที่นี่ได้หรอก ด้วยร่างกายแบบนี้
Just who are you?
คุณเป็นใคร
I am
ฉันคือ
the ghost of the Uchiha.
ผีประจำตระกูลอุจิวะ
Madara Uchiha.
มาดาระอุจิวะ มา
Madara?
มาดาระ
But Madara already died.
แต่มาดาระ ตายไปแล้วนี่นะหลายปีแล้วด้วย
Ages ago.
หลายยุคสมัย
And I suppose I am a relic from the past.
งั้นฉันก็ เป็นศิลาจากอดีตแล้ว
It is true,
กัน
if I was not receiving a steady supply of chakra from that statue back there,
ก็จริงอยู่ ถ้าเกิดว่า ฉันไม่ได้รับจากะจากสิ่งสิ่งนั้น
I would be dead in an instant.
ฉันก็คงจะตายไปแล้วละ
I am cheating death.
ตอนนี้ฉันกำลังโกงความตายอยู่
Why would you capture a half-dead kid like me?
ทำไมคุณถึงจับเด็กที่
We are going to break the cycle of cause and effect.
ครึ่งเป็นครึ่งตายอย่างผมมา ล่ะ
Create a world with only victors,
ฉันต้องการจะสร้างโลกที่มี แต่ชัยชนะ
with only peace,
มีแต่ความสงบสุข
with only love.
มีแต่ความรัก
A world that contains nothing but those things.
ฉันอยากจะสร้าง โลกที่มีแต่สิ่งเหล่านั้น
Why should I care? Look, I just want to go back to my village, okay?
แล้วฉันควรจะสนใจ ทำไม ดูนะ ฉันขอกลับไปหมู่บ้านได้ปะ
If you want to die, that is your choice. But I shall take that eye of yours before you do.
ถ้านายอยากจะ ตายนั่นก็เรื่องของนาย แต่ฉันขอตานายไปก่อนได้ ไหม
Why do you want my eye? You, you already have your own!
เจ้าตา ฉันไปทำอะไร นายก็มีแล้วไม่ใช่เหรอ
And I am still missing a right eye.
ก็ฉันยังไม่มีตาข
The Sharingan's true power
วานี่นา
is unleashed when the left and right come together, you see.
พลังที่แท้จริงของในวงแหวนอ่ะต้องใช้ทั้งซ้ายทั้งขวา
That means if I stand shoulder to shoulder with Kakashi,
งั้น ถ้าฉันสู้ ร่วมกับคาคาชิฉันก็จะแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมนะสิ
I'll get even stronger. Then we'll really be able to keep Rin safe.
งั้นเราก็จะช่วยลินได้
Just another reason why I need to get out of here.
นั่นก็เป็นอีก เหตุผลที่ฉันต้องออกไป
Just wait, you two.
รอก่อนนะทั้งสองคน
I'm still alive.
ฉันยังไม่ตาย
<laughs> I leave the rest to you.
นายจัดการที่เหลือให้หมดเลยนะ
It's no use trying to act tough and hide your injuries. I've already seen them all.
อย่ามาแอคเลยว่าทนได้ ฉันเห็นหมดแล้ว
Rin.
ริน
<laughs> He said her name again.
ฮ่าฮ่าเขาเรียกชื่อเธออีกแล้ว
Look, what the heck are you doing?
เฮ้ยพวกพวกนายเป็นตัว อะไร เนี่ย
I just saw that you had started mumbling about Rin again, so I got curious as to what kind of dream you were having.
ฉันเห็นว่านาย ละเมอถึงรินอีก แล้ว ฉันก็เลยอยากรู้จังเลยว่านายฝันอะไรอยู่ ฮึฮึ
He always looks like such a loser when he's doing that.
อืมนายดูเหมือนพวกขี้แพ้เลยนะเวลานายทำอย่างนั้นอะมัน
It's quite funny.
ตลกดีนะ
He even drools sometimes. <laughs>
Hey, quit laughing, Guru Guru!
หยุดหัวเราะได้แล้วกุรุกุรุขอโทษครับ
<sighs> It's been a while since I first got here.
มันก็นานแล้ว นะหลังจากที่ฉันมาอยู่ที่นี่
The first time I saw you, <laughs> I was scared to death.
ครั้งแรกที่ฉันเห็นพวกนายเนี่ ยฉันก็กลัว
You're puppets who were created from the statue, right?
สุดๆเลย พวกนายเป็นตุ๊กตาที่ เกิดจากรูปปั้นใช่ไหม
To us, you look like the real puppet.
Yeah, you're human, yet half of your body is artificial just like ours.
ใช่นายเป็น มนุษย์ แต่ว่าครึ่งหนึ่งของนายก็เหมือนกับ พวกเรานั่นแหละ
Worried about Madara?
เป็นห่วงมาดาร่าเหรอ
He went on and on about breaking the cycle of cause and effect or whatever, and then he goes to sleep forever.
เขาอยาก จะ ออกจาก
Oh, didn't you understand what Madara was talking about?
วงเวียนอะไรสักอย่างนี่ แหละ ไม่เข้าใจสิ่งที่มาดาระมาดาระบอกเหรอ
Basically, his idea is to chuck out all the bad stuff in the world
แผนการของเขาก็คือ
and run away to a dream world where everything's good.
ต้องการจะดูดสิ่ง ชั่วร้ายของโลกนี้ แล้วทำลายมันทิ้งซะแล้วย้ายไปอยู่
Since it's a dream world,
ในโลกแห่งความฝัน
you can do whatever you like.
เมื่อมันเป็นโลกแห่งความฝัน
You can even bring dead people back to life.
นายจะทำอะไร ก็ได้ นายจะทำให้คนที่ตายไปแล้วลุกขึ้นมาใหม่ก็ยังได้เลย
What? Now that just sounds ridiculous.
เฮ้นั่นมันฟังพิลึกเกินไปแล้วนะ
<laughs> Maybe to you.
ฮ่าฮ่าฮ่าสำหรับนายมันอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้
Shut up! You're way stupider than me!
หุบปากไปเลยนายมันโง่กว่าฉันอีกบิงโกฮ่าฮ่าฮ่า
Jeez, I don't know if you're making fun of me or if you're the idiot.
ฉันไม่เข้าใจ เลยว่านายกำลัง
But I guess there's no point in worrying about that now.
หัวเราะ เยาะฉันหรือว่านายเป็นคนงี่เง่า กันแน่
I just need to get used to this body as quickly as possible.
ฉันต้องใช้ร่างกายนี้ให้ชินมาเร็ว ที่สุดที่จะเร็ว
Come on, you guys, time to get to work.
ได้ เร็วเข้าพวกนาย
Okay, more rehab, right?
โอเค
I take it you're ready?
ฝึกเพิ่มใช่ไหม
Of course!
พร้อมยัง พร้อมแล้วโอเค
All right. Let's fight!
สู้กันทำลายกุรุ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  เฮ้ย เยอะจัง
I'm gonna go all out this time. Get ready. Bring it on!
มีร่างนี้ให้ใช้ด้วยเหรอโอเคเดี๋ยวก่อนอื่นเราหนีก่อนครับโอเคครับ เฮ้ยจ้า
Fire style! Fire style!
เอาเฮ้ยสเปซมาเนี่ยเออใช่ ท่าสเปซ
Have a little mercy, you know.
I told you before we started, I'm going all out.
Did you say that? Oh, I already forgot.
We don't dwell on the past.
เออเออเออ
Why do I put up with this?
เออก็ดีเหมือนกัน
Fire style!
ว้าย
Jutsu! Fire style!
ไฟสายไฟบอลจุด ส
Come on, you two!
ู้
Kakashi was way stronger than you!
What's your point? We don't know anything about Kakashi.
ฮะใช้อันติได้เหรอเออเดี๋ยวก่อนนะมันก็ไม่ได้สั่งห้ามนี่หว่า
Which is the real one?
อ่า ตรงกลาง โอ้ ย
Oh, aren't you clever?
เต็มเต็ม
By the time I get back to the Hidden Leaf,
นี่คือเล่นอะไรเนี่ยฮะกุลูกุ
I'll be super strong.
ลู
Rin won't believe her eyes.
Rin, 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 that's all you ever talk about.
โอ้ยอ้าว
Here I go!
โอเคครับชาร์จจักระหน่อย โอเคครับเราจะใช้อันติไม่ได้แฮะแล้วมันจะเปิดมาให้ใช้ทำไม โอ้โอ้ อ๋อลืมไปมันบอกแล้วว่าห้าม อ้าว ไปอ้าวมันกลับไปเติมเลือดเหรอ เกมทายตัว ไฟเดอริวกุรุกุรุก็ตรงกลางอีกนั่นแหละ ปอง
You clever.
ไม่ได้ฉลาดอะไรเลยแกมันโง่กุรุกุรุ
I'd say so too. Half of your body is composed of special cells, after all.
ทำไมพวกเซสึโอ้ท่าอะไรอะนั่น
Every time we fight, I realize just how well you've grasped the basics of fighting.
อ๋อใช่ ท่าสเปซมัน โร
Of course I have!
กุรุกุรุไปชาร์จอากาศเหรอนั่น
Kakashi beat the crap out of me in all our sparring.
มากุรุกุรุ มาตัวไหนเหรอสี่เหลี่ยม ปอ
Aren't you clever?
เย่ เผาซะเลย
Good now.
เผากุรุกุรุ ทั้งเป็น
Testament to what great teachers we are.
You can start calling us sensei if you want.
พวกนายเรียกฉันว่าอาจารย์ก็ได้นะ
Sorry, but Minato's the only sensei I'll ever have.
โทษทีฉันมีแค่อาจารย์มินาโตะเท่านั้นแหละ ไป เอากุลูกุลูอยู่นี่ก็ไม่บอกเอามาสิครับจัดต่อ ไป ยังไม่ตายอีกเหรอ ตายแล้วกุลูกุลู เอากลับไปนอนต่ออีกละ Fireball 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 ไหนลองฆ่าทุกตัวที่ขวางลองฆ่าทุกตัวให้หมดสิเหลือสองตัวเหลือสองตัว มาให้ต่อยต่อยหน่อยสิครับ กากจังวะไอ้พวกนี้โอ้ แรง damage น่าจะเยอะ อ้าวกุลุกุลุ มา
Thanks, guys. I've got a little more confidence in myself now.
โอเคตอนนี้ฉันเริ่มมั่นใจมากขึ้นแล้ว แรง S ครับเยี่ยมเยี่ยม
It feels good.
อืมรู้สึกดี
I've gotten more used to it than before.
เหมือนกัน ฉันใช้มันจนชินแล้วล่ะ
I really feel at home in my body now. No more awkwardness.
ฉันรู้สึกว่าฉันใช้ร่างกายได้ดีแล้วนะไม่รู้สึกแปลกๆแล้วล่ะรินคาคาชิ
Kakashi, we'll be together again soon.
เราจะได้อยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง
Oh no!
โอ้ไม่ ฮะ
I just went outside for a minute and saw that Rin person you keep talking about.
ฉัน ออกไปแล้วก็เห็น
She's in serious trouble.
ไอ้คนรินไอ้ผู้หญิงที่ชื่อรินที่นายบอกอะเกิดปัญหากับ
She and that Kakashi guy are surrounded by a bunch of hidden mist ninja.
เธอ พวกเขาถูกนินจาจากหมู่บ้านแห่งหมอก อ้าวโอ้โหต่อยเข้าไปได้ไงอ้าว
You still can't break that rock yet.
สมควร นายยังทุบหินนั้นให้แตก ไม่ได้หรอก
But I've got to go help Rin and Kakashi.
แต่ฉันต้องไปช่วยรินกับคาคาชิ
Wear my body, then.
สวมร่างฉันสิ หืม
But you work for Madara, right?
แต่นาย ทำงานกับมาดาระ
Are you sure you're all right with this?
แน่ใจนะว่านายโอเคกับ
You want to help your friends, don't you?
เรื่องนี้ นายอยากช่วยเพื่อนใช่ไหมล่ะ
Thanks, Guru Guru.
ขอบคุณนะกุรุกุรุ ไหนลองดูสิ โอ้ ถล่มนะครับ
Okay.
โอเค
You are leaving?
ไปแล้วเหร อ
I'm grateful to you for helping me. But yes, I'm leaving now.
ขอบคุณนะปู่ที่ช่วยผมแต่ใช่ผมต้องออกไปแล้ว
I have to.
ผมต้องไป
Okay, take me straight there.
โอเค พาฉันไปที่นั่น เลย
Okay, leave the navigation to me.
โอเค เดี๋ยวฉันพาไป
My allies are standing guard all over the world. It'll be a cinch.
มีพวกพ้องของฉันอยู่เต็มทั่วโลกเลย
How does it look?
มันจะเป็นเรื่องที่ง่ายมาก เป็นไงบ้าง
Uh, pretty bad.
อ่า แย่มาก
They keep talking about hidden mist experiments.
พวกเขาพูดถึงแต่เรื่องการทดลองของ
I don't really get it.
พวกหมู่บ้านแห่ง
But there are a couple of dozen of them surrounding Rin and Kakashi.
หมอก แต่ตอนนี้มีพวกอยู่ประมาณ
What is Minato-sensei doing?
โหลเป็นโหลเลยล่ะ
Who?
แล้ว อาจารย์มินา โตะล่ะใครเหรอ
I said, what do you think you're doing, Yellow Flash of the Leaf?
ก็ประกายสีทองแห่งโคโน
I think he's wrapped up in another mission.
ฮะไง
He's nowhere nearby.
เขาไปทำภารกิจอื่นอยู่น่ะ เขาไม่อยู่ที่นี่หรอก
Just when we need him most.
ตอนที่เขาต้อง
Kakashi,
ตอนที่เราต้องการเขามากที่สุดเนี่ยนะ
you promised.
ในสัญญา
Please.
ได้โปรด
You've got to protect Rin.
นายต้องปกป้องริ น
I'll be right beside you soon.
ฉันจะไปหานายแล้ว จะทันไหมครับ ฝนตก
Rain?
ฝนเหรอ
No. That's spray from the collision. Rin and Kakashi are in there.
ใช่แล้ว นี่คือฝน
What's your plan?
และลินกับคาชิอยู่ในนั้น
Isn't it obvious? I'm gonna charge straight in!
ไม่รู้อีกเห รอ ฉันจะพุ่งเข้าไปเลยไงล่ะ อะ
What the...
อะไรกันเนี่ย เฮ้ ฮะ วะ
Why am I seeing things?
อะไรเนี่ย ทำไมฉันถึงเห็นนี่ล่ะ
There's no way that actually happened!
มันไม่เกิดขึ้นจริง มันไม่เกิดขึ้นจริงใช่ไหม คาชิและฉัน ควรจะปกป้องเธอสิ
Protect her!
หืม เอ๊ะ เฮ้ย คาคาชิ ทำอะไรอ่ะ ทำไมถึงทำแบบนี้
Kakashi.
คาคาชิ อ้าว ตายแล้วเหรอ
Wait.
เดี๋ยวก่อนสิ
What's going on?
มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
What?
อะไร อ้าว คาคาชิก็สลบตาม
Back up!
เอา
What an idiot!
ไปตะโกนเรียกอีก
He's all alone!
Take him out!
บ้าหรือเปล่าเนี่ยเขาอยู่คนเดียวเลยนะ อ้า